ถ้าเพื่อนๆเป็นเทรดเดอร์อยู่นะครับผมแล้วกำลังมองหา อี เอ เพื่อใช้งานนะครับผมวันนี้นะครับ อี เอ ของเราชื่อว่า Whiskey นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถดูข้อมูลย้อนหลังในแฟนเพจได้นะครับผมหรือว่าทักมาหาเราเพื่อขอดู performance นะครับขอดูเอ่อ MyFXBook ขอดูรหัส Invest นะครับเรายินดีส่งให้หมดเลยนะครับผมแต่นะครับตั้งแต่มกราหกแปดเป็นต้นไปนะครับการที่จะเอา อี เอ Whiskey ของเราไปรันเนี่ยนะครับผมเรามีเงื่อนไขแบบนี้ครับเงื่อนไขแรกนะครับผมจะต้องผ่านการ Copy เรา สามสิบ วันขึ้นไปทำไมต้องเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่านะครับเราอยากให้เพื่อนๆนะครับผมมีความเข้าใจพฤติกรรม logic ของเจ้า Whiskey เพื่อที่เวลาที่เพื่อนๆเอาไปรันเองเนี่ยนะครับผมจะได้วางแผนการเทรดถูกจะได้ออกแบบการเทรดถูกและที่สำคัญเราย้ำเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยในการเทรดนะเพื่อนๆจะได้ไปออกแบบสไตล์การเทรดให้มันยืดหยุ่นสิ่งสำคัญนะครับในตลาดการเทรดนะครับ ไม่ได้สำคัญเลยครับว่าวันนี้เราจะมีความสามารถในการเอาชนะตลาดวันละกี่เปอร์เซ็นต์แต่ความสำคัญของมันก็คือว่าเราสามารถอยู่ในตลาดได้ยาวนานขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเจ้า อี เอ เราไปใช้นะครับผมเราให้ฟรีนะครับแต่ขอให้หนึ่งนะครับผ่านการ Copy Trade กับเรานะครับสามสิบวันอันที่สองนะครับผมจะต้องผ่านการเทรนนิ่งนะครับการใช้งาน อี เอ ของเรานะครับจนจบหลักสูตรนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะผ่านกระบวนการไหนก็แล้วแต่เราให้ความสำคัญเรื่องความเข้าใจในการเอา อี เอ ของเราไปใช้งานในการที่เพื่อนๆเข้ามา Copy Trade นะครับความรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ที่ Master นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆเอา อี เอ เราไปใช้ความรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ที่ตัวของผู้ใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญนะครับเรื่องของการเทรนนิ่งแล้วก็เรื่องของการนำไปใช้เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วจะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับวันนี้นะครับผม อี เอ Whiskey นะครับพวกเราเนี่ยนะครับเริ่มใช้งานกันมาเนี่ยตั้งแต่สามกันยาปีหกเจ็ดจนถึงปัจจุบันแต่ตัว อี เอ Whiskey เองเนี่ยนะครับผมเราใช้เวลาในการออกแบบนะครับลองผิดลองสามปีแล้วก่อนที่จะ เอามาปล่อยให้เพื่อนๆใช้เนี่ยนะครับผม เราเทสมาก่อนแล้วแปดเดือนนะครับนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของ Whiskey เนี่ยนะครับเราเก็บ performance มาโชว์เพื่อนๆได้เรามีรหัส Invest ให้เพื่อนๆลองอินดูได้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับลองเปิดใจถ้าหา อี เอ ใช้อยู่นะครับผมลองทักมาหาเราขอดู performance ครับขอดูรหัส Invest นะครับแล้วพบกันครับเรายินดีนะครับผมที่จะให้ อี เอ เพื่อนๆไปใช้นะครับตามเงื่อนไขครับสวัสดีครับ